สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออนยาพาเพลินนะคะ เป็นช่องที่ 2 ของออนเองนะคะ ช่องแรกของออนจะเป็นสอนเกี่ยวกับภาษาเยอรมันนะคะ German with ออนยานะคะ ไปตามกันได้ ส่วนช่องนี้นะคะก็จะเป็นครูออนสอนใช้แอป <laughs> พลิเคชันนั่นเองนะคะ โดยเน้นนะคะที่เป็น iOS เท่านั้นนะคะ iOS เท่านั้นนะคะ เพราะออนมีความเชี่ยวชาญในการใช้แอปพลิเคชันของ iOS มากก็คือของ Apple นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้ iPad แล้วก็ใช้ Apple Pencil อยู่นะคะ แล้วก็มีการทำงานเอกสารนะคะที่อยู่บนเขาเรียกว่า Google Doc นะคะ และอยากจะเขียนโน้ตเขียนอะไรลงในเอกสารที่เราทำไว้แล้วเนี่ย เรานะคะจะทำยังไงได้บ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่หน้าจอนะคะ ขอใช้หน้าจออ่ะมาดูในส่วนของ Google เลยนะคะ Google Drive ที่เราเก็บเอกสารไว้นะคะอ่ะเข้าไปที่ Drive ของเรา แล้วก็เลือกสมมติออนเลือกเอกสารมาอันนึงนะคะครอนเลือกเอกสารมาอันหนึ่งอ่ะ แล้วนะคะในนี้คือในเอกสารเนี่ยใน Google Doc เนี่ยถ้าเราใช้ Apple Pencil นะคะเขียนลงไปมันจะเขียนไม่ได้นะคะ นอกจากเราจะพิมพ์นะคะ จะพิมพ์เพิ่มเข้าไป โดยที่เราก็ไปกดนะคะรูปปากกาที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นมาให้เรากดใส่พิมพ์ไปนั่นนู่นนี่นะคะ แต่วันนี้นะคะจะไม่ได้มาสอนในเรื่องของให้พิมพ์ วันนี้สอนการใช้ Apple Pencil เขียนลงไปใน Google Doc นะคะ เอาล่ะ วิธีการทำยังไง ไปดูที่ปุ่ม 3 ปุ่มข้างบนจุดๆนะคะ บนขวามือคลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปกดคำว่าเลือกคำว่า share นะคะ แล้วก็ export เห็นไหมคะ ก็จะมีขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็ไปใช้คำว่า send a copy นะคะเสร็จแล้วเลือกให้เป็น PDF ค่ะ PDF กดโอเค นะคะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ กดโอเคปุ๊บ เห็นไหมคะ แล้วก็เลือกคำว่า mark up เห็นไหมคะ mark up ที่เป็นรูปปากกา เห็นไหมคะ ทีนี้งานเอกสารที่เราทำไว้ขึ้นมาแล้วค่ะ และด้านล่างนะคะก็จะมีนะคะ ให้เราใช้กับ Apple Pencil ได้นะคะเลือกนะคะ เราจะทำอะไรล่ะ เราจะเขียนแล้วก็เปลี่ยนสี สมมติเป็นสีแดงนะคะ เลือกเอกสารเห็นไหมคะ สมมติออนเขียนว่า hi เห็นไหมคะ เราจะ take note นะคะ อะไรลงไปก็ได้ หรือจะทำ highlight นะคะ ไฮไลท์คำนี้คำนี้นะคะเห็นไหมคะ และถ้าเราไม่ต้องการก็กดลูกศรกลับไปนะคะ นี่ ตึกตึกตึก เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นการนะคะ take note จดโน้ตโดยใช้ Apple Pencil นะคะ Apple Pencil แก้ไขหรือทำโน้ตทำอะไรนะคะ ในงานเอกสารที่เราทำไว้ใน Google Doc นั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับครูออนสอนใช้แอปในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปละในเรื่องของการใช้ Apple Pencil นะคะ เขียนลงใน Google Doc นะคะใน iPad ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ ก็รบกวนนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ออนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะออนก็จะหาเวลานะคะ นอกจากที่จะทำคลิปสอนภาษาเยอรมันแล้วเนี่ย ก็จะมาทำสอนการใช้งานแอปพลิเคชันด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปหน้าค่ะบาย